เป็นแค่หวัดธรรมดาแล้วมีอาการเหนื่อยหอบนะครับหายใจเร็วแล้วก็ได้ยินว่าหายใจมีเสียงหวีดบีดเกิดขึ้นอันนี้แหละเราก็จะบอกว่าแสดงว่ามีน่าจะมีโรคหืดแฝงอยู่ ปัจจัยการเกิดโรคหืดเนี่ยนะครับตั้งแต่เดิมเนี่ยเราบอกว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับก็คือว่าเป็นเรื่องของพันธุกรรมเองนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นโรคหืดมาก่อนนะครับอันนี้ลูกนะครับจะมีโอกาสเป็นโรคหืดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อื ม ค่ะ อืม
อันนี้คือตั้งต้นมาเหมือนต้นทุนเดิมนะครับทีนี้ระหว่างที่เขาเติบโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะเผชิญกับสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับซึ่งหลายๆคนก็จะไปเมื่อก่อนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า
ค่ะ อืม อา
การเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว
ค่ะ
ในบ้านนะครับอันนี้จะสามารถทำให้เกิดโรคหืดได้ไหมซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ข้อมูลยังไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าสองอย่างนี้จะเป็นปัจจัยส่งเสริมทำให้เกิดหืดแต่สิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของมลพิษ
อืม ค่ะ อืม
นะครับมลพิษอันดับแรกที่ยังไม่ได้พูดถึงกันเมื่อกี้คือควันบุหรี่
ค่ะ อา
ครับอันนี้ตัวร้ายเลยนะฮะเพราะว่ามีการศึกษาออกมาชัดเจนนะครับว่ามารดาที่ตั้งครรภ์นะครับแล้วก็ระหว่างตั้งครรภ์สูบบุหรี่ปุ๊บเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นสาเหตุที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการหอบหืดในเด็กนะครับโดยเฉพาะเด็กอายุน้อยกว่าสามปีอันนี้ชัดมาก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับมีการศึกษาเพิ่มเติมด้วยซ้ำว่าเป็น second hand smoker คือหมายความว่าตัวคุณแม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องสูบเอง
ค่ะ
แต่ว่าไปอยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีควันบุหรี่เยอะๆอันนี้ก็ส่งผลกับปอดของเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์เหมือนกัน
อื ม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเด็กออกมาปุ๊บมีความเสี่ยงแล้วถ้ายังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม
อืม
เขาก็จะเจอกับ สารก่อภูมิแพ้หรือสารระคายเคืองจากบุหรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
อืมมันกระตุ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอกับภาวะ
มลพิษในปัจจุบัน
มลพิษต่าง ๆ มันก็เข้าทำให้อาการของโรคหืดของน้องเกิดขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าในระยะสิบปีถ้าเราติดตามข่าวสารกันนะครับก็จะทราบว่ามันภาวะโลกร้อนนะครับอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้
อืม ค่ะ มันจะใช่ๆ
มีปริมาณของพี เอ็มสองจุดห้า
อืม
เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเราต้องบอกว่ามันเรารู้จักกันมานานแล้วพอสมควรนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแต่ว่าเพิ่งมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาให้ความสนใจกันเยอะมากในปัจจุบัน
ให้ เยอะค่ะ
นะครับในช่วงประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขเนี่ยนะครับมันจะมีการมอนิเตอร์กันเป็นประจำนะฮะแล้วก็พบว่าในกรุงเทพเนี่ยมีค่ามลพิษโดยเฉพาะพี
ค่ะ อืม
เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน ทีนี้เราก็จะมีการศึกษากันแล้วว่า
อืม
จุดตั้งต้นก่อนนะครับเราจะส่งเอาง่ายๆเลยมีการศึกษากันแล้วว่าถ้าเป็นแฝดกันเนาะแต่แยกที่กันเลี้ยง
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับคนหนึ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งอยู่อีกที่หนึ่ง นะครับหรือว่าพี่น้องกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้ปรากฏว่าคนที่อยู่ในสภาวะที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า นานๆเนี่ยอันนี้เพิ่มความ อ่าเสี่ยงต่อการเป็นโรคภูมิแพ้มากขึ้น
ความเสี่ยง อืม มันชัดเจนไปเลยว่าสภาพแวดล้อมคือพันธุกรรมอะก็เป็นส่วนหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับ
อันนี้เราก็ยอมรับเพราะเราแก้ในยีนอะไรเราไม่ได้
ใช่ครับ ใช่แก้ไม่ได้
แต่สภาพแวดล้อมคุณพ่อคุณแม่ก็ ก็ต้องคอยดูแล ให้มันแบบคลีนนิ่งที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
ทำให้ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่องสารก่อภูมิแพ้ในอากาศ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราเราต้องแยกนะครับว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ควันบุหรี่อันนั้นไม่เป็นการระคายเคือง
ค่ะ
นะครับทำให้อาการภูมิแพ้กำเริบ
อืม
แต่สารก่อภูมิแพ้เนี่ยนะครับก็คือโปรตีนต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับที่มันอยู่ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ
อื ม ค่ะ
เช่นอะไรบ้างไรฝุ่นนะครับอันนี้ไม่ใช่ฝุ่นละอองที่กวาดบ้านถูบ้านเจอกันนะครับอันนี้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะครับซึ่งกินรังแคเราเนี่ยเป็นอาหารนะครับแล้วก็รังของเขาเนี่ยก็คือที่นอนของเรานะครับอันนี้บ้านเขาเลยนะฮะบ้านหลัก
โอ้ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อาๆอื
แล้วก็อยู่กันทีก็เป็นล้านตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะกินอาหารนะครับแล้วก็คือผิวเราเองเนี่ยนะครับแล้วก็อุจจาระออกมาซึ่งตัวอุจจาระเองเนี่ยแหละเป็นตัวก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้โดยเฉพาะในทางเดินหายใจ
ม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ยังมีซากละอองแมลงสาบ
ค่ะ
นะครับเหล่านี้เป็นสิ่งที่แยกได้ยากมากนะครับคือหมายความว่าเราหลีกเลี่ยงยากมากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไรฝุ่นกับแมลงสาบเนี่ยอยู่กับเรามานานแสนนานและยิ่งแมลงสาบเนี่ยอยู่มาเป็นเป็นแสนเป็นล้านปี
<chuckles> ล้านปี <chuckles> แสนล้านปี
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่สามารถไปกำจัดเขาให้ออกไปจากสภาพแวดล้อมเราได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆก็ขออนุญาตสรุปเป็นสามประเด็นหนึ่งก็คือพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับสองก็คือสารก่อภูมิแพ้ในอากาศ
ค่ะ
นะครับอ๋อที่เพิ่มมากขึ้นมาเนี่ยคือพวกละอองเกสรดอกไม้ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่น้ำท่วมปีห้าสี่นะฮะแล้วก็ร่วมกับโลกร้อนเนี่ยจำนวนแล้วก็สัดส่วนของหญ้าต่างๆในประเทศไทยนี่เปลี่ยนไปเยอะนะครับแล้วก็พวกนี้แหละเป็นตัวกระตุ้นทำให้ปริมาณของสารก่อภูมิแพ้ในอากาศโดยเฉพาะละอองเกสรดอกไม้อันนี้เยอะมากขึ้นแล้วก็มามีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนอย่างชัดเจน
อืม อืมค่ะ อื
นะครับ
ม
แล้วก็อันนี้คือสารก่อภูมิแพ้เนาะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของมลพิษ
ค่ะ มลพิษ
หลักๆเลยเนี่ยเราจะแบ่งการสังเกตอาการเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวสาเหตุการกระตุ้นอาการหอบด้วยเนี่ยนะครับเป็นสองกลุ่มอายุก็คือกลุ่มอายุน้อยกว่าห้าปีกับเกินห้าปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับกลุ่มอายุน้อยกว่าห้าปีเนี่ยอาการหืดกำเริบของเขาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะสัมพันธ์กับการติดเชื้อทางเดินหายใจก็คือการเป็นหวัดเนี่ยแหละ
อืม
นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเด็กที่มีอาการหอบเนี่ยเวลาที่เขาเป็นหวัดปุ๊บแต่ละครั้งเขาจะมีอาการหอบกำเริบได้ค่อนข้างง่ายนะครับอาจจะไม่ได้หอบรุนแรงก็ได้นะครับแล้วนี้เราจะสังเกตอาการได้ยังไงถ้าอาการไม่ได้รุนแรงเนี่ยก็คือว่าเด็กจะมีอาการไอค่อนข้างมากอันที่สองคือไอนานมากเป็นหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไอกัน
ค่ะ อืม
ห้าถึงเจ็ด วันหายเด็กที่เป็นหอบเนี่ยก็จะเจ็ดวันสิบวันไปแล้วก็ยังไม่หายไอ
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้ถ้าไม่เป็นหวัดเนี่ยอาการอื่นที่พอสังเกตได้คืออะไรก็คือว่าเขาวิ่งเล่นเหนื่อยๆแล้วมีอาการไอ เพราะว่าการออกกำลังเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดอาการหอบกำเริบได้
อืม ค่ะ
นะครับ หรือว่ามีอาการไอตอนกลางคืน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าอากาศเย็นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้อาการไอหรือว่าอาการหอบหืดเนี่ยมันกำเริบเพิ่มมากขึ้นได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตอนกลางวันถ้าไปเจอฝุ่นละอองนะครับ หรือว่าเจอมลพิษต่างๆ เขาก็จะมีอาการไอ
อืม กระตุ้น
ใช่
เข้าไปค่ะ
นะครับแต่ว่าลักษณะสำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าอาการไอเหล่านี้เนี่ยถ้าได้รับยาขยายหลอดลมแล้วเขาจะดีขึ้น
อื
นะครับ
ม
ในขณะที่เด็กโตเนี่ยอันนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเจนคือโอกาสการเป็นหวัดมันจะลดลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของการแสดงออกที่สัมพันธ์กับกิจกรรมประจำวันมากกว่านะครับ เช่นออกกำลังแล้วมีอาการไออย่างที่ได้บอกไปนะครับ
ค่ะ
หรือว่าสัมผัสสารก่อภูมิแพ้นี่จะค่อนข้างชัดมาก เช่นคุณแม่กวาดบ้านอยู่ดีๆปุ๊บลูกไปเดินเล่นวิ่งเล่นอยู่แถวนั้น แล้วก็เกิดอาการไอ
จะ อื
ขึ้นมาทีนี้ถ้าอาการไอมันเป็นแบบรุนแรงน้อยๆนะครับ
ม
แต่ว่าถ้าอาการรุนแรงมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีอาการหอบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งอาการหอบก็เหมือนเหมือนเราวิ่งแล้วหอบเนี่ยนะครับ ก็คือหายใจแรงขึ้น
หายใจไม่ทันอืมค่ะ
อ่า ใช่หายใจไม่ทันนะครับ มีอาการบ่นได้ก็จะบอกว่าแน่นหน้าอกนะครับอ่า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเด็กที่อาการหืดกำเริบนะครับ อาการอื่นๆที่อาจจะมีได้ก็คืออาการของโรคภูมิแพ้นะครับ ที่มักจะพบร่วมกันกับอาการโรคหืดเนี่ยก็คืออาการภูมิแพ้ทางจมูก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เป็นโรคหืดจะมีภูมิแพ้ทางจมูกร่วมด้วย ก็จะเป็นอาการน้ำมูก จาม คัน แล้วก็คัดแน่นจมูกนะครับ มีคันตาร่วมด้วย หลายๆคนก็จะมีอาการนอนกรนนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการของโรคภูมิแพ้จมูกอักเสบนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะพบร่วมกันเป็นส่วนใหญ่ในเด็กที่เป็นโรคหืด อาร์ เอส วี เนี่ยจริงๆแล้วมักจะเป็นในเด็กที่อายุน้อยกว่า
อืม
สอง ปี ซึ่งอาการโรคหืดยังไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ความคล้ายกันของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาจะมีอาการหอบเหมือนกันเนาะ เวลาที่เราติดเชื้อ
อาใช่ๆเหมือนหน้าอกมันจะบุ๋มลง
อาร์ เอส วี เพราะว่า อาร์เอส วี
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่อาร์ เอส วี มันเป็นการติดเชื้อของทางเดินหายใจส่วนล่างนะครับ
ค่ะ
หลอดลมฝอยมันมีการอักเสบ
ค่ะ
เด็กเนี่ยจะมีหายใจเสียงหวีด
อืม
เหมือนในหอบหืดได้เลย
เหมือน ค่ะ
นะครับ แต่ว่า อาร์ เอส วี เนี่ยพ่นยาขยายหลอดลมแล้วไม่ค่อยตอบสนอง คือจะไม่หายหอบเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็คือว่าต้องรอให้เขาหายเอง ก็คือ
อืม
อาการติดเชื้อดีขึ้นนะครับ เสมหะในปอดลดลงนะครับอาการหอบก็จะลดลง
ค่ะ
ในขณะที่ถ้าเป็น
ค่ะ
อาร์ เอส วี แล้วก็เด็กเขามีอาการหอบอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
รวมกัน อันนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่จะตอบสนองกับยาขยายหลอดลมนะครับ
ค่ะ
เป็นหวัดทั่วไปก็เหมือนกัน โดยปกติแล้วถ้าเป็นหวัดเป็นการติดเชื้อหายใจทางเดินหายใจส่วนบน
อืม ค่ะ
ก็เด็กทั่วไปก็จะไม่มีอาการหอบ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นแค่หวัดธรรมดา แล้วมีอาการเหนื่อยหอบนะครับ หายใจเร็ว แล้วก็ได้ยินว่าหายใจมีเสียงหวีดบีดเกิดขึ้น อันนี้แหละเราก็จะบอกว่าแสดงว่ามีน่าจะมีโรคหืดแฝงอยู่
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น การตรวจนะครับจริงๆแล้วเราก็บอกว่าควรจะให้แพทย์เป็นคนวินิจฉัยอันนี้โดยเฉพาะเด็กอายุน้อยกว่าห้าปีนะครับการทดสอบสมรรถภาพปอดนะครับในอายุน้อยกว่าห้าปีเนี่ยมีข้อจำกัดก็คือว่าทำไม่ได้เพราะว่าต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ป่วย
ค่ะ อืม ของ ค่ะ
นะครับต้องเกินห้าปีไปถึงจะพอทำได้
อืม
นะครับการวินิจฉัยเนี่ยถ้าห้าปีขึ้นไปแล้วเราสงสัยว่าเป็นหรือไม่เป็นเราก็จับส่งตรวจสมรรถภาพปอดไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นจุดยากเลย
อืม อืม
อันนี้เหมือนเป็นยาขมสำหรับหมอเด็กเหมือนกันนะครับกระทั่งไม่ใช่พ่อแม่อย่างเดียวนะฮะ
เออหมอเนี่ย อืม
หมอเด็กเองก็แบบเอ๊คนนี้อายุสามขวบมาพ่นยามาแล้วสามรอบใช่ไม่ใช่นะโรคหืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่มีประวัติลูกเป็นแบบนี้นะครับว่าเป็นหวัดแต่ละครั้งดูอาการแล้วแบบไอเยอะจังไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องมีการพ่นยาครับเขาอาจจะลดการพ่นยาแบบที่เป็นฝอยละอองใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เป็นตัวครอบแทน
ค่ะ อาเป็นตัวครอบ ค่ะใช่
นะครับเป็นกรวยแล้วก็มีการใช้ยากดพ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ลองถามคุณหมอดูหลังจากที่มีการให้ยาขยายหลอดลมพ่นนะครับว่าลูกหลานเนี่ยนะครับตอบสนองไหมเสียงดูหายใจหวีดลดลงไหมหรือว่าหายใจเร็วเนี่ยลดลงไหมหลังจากใช้ยาขยายหลอดลมนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้มีอาการว่าตอบสนองกับยาขยายหลอดลมได้ดี
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็ปีหนึ่งเกินสามครั้ง
ค่ะ
อันนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคหืดสูงแล้ว มีการศึกษาชัดเจนออกมาแล้วว่าเด็กที่เป็นโรคหืดแล้วรักษาด้วยสเตียรอยด์เนี่ยโตเร็วกว่าเด็กที่เป็นโรคหืดแล้วไม่ได้รับการรักษานะครับ
อืม